สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ทำงานไปด้วยไม่ค่อยมีเวลานะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับมีเฮแน่นอนครับท่าน ตอนนี้ราคายิ่งพุ่งปรวดขึ้นมาอย่างสูงขีด ถึงขีดสุดนะครับท่านสำหรับเหรียญที่ติดอยู่ในสิบอันดับไม่ว่าจะเป็นพระเศียรใหญ่ หรือพระเศียรเล็กนะครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาททุกปีพศนะครับท่าน ถ้าเป็นรอเก้านะครับ แต่ถ้ารอสิบนั้นผลิต สิบล้านเหรียญมีอยู่สามพศครับท่าน จากสามพศนะครับสำหรับปี เหรียญรอสิบนะครับท่านเรามาดูว่าเหรียญนี้ ลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบไหนครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ ชูเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอก หรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปซะแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับ แต่ว่าเงาวับจับใจจริงๆครับท่านทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างครับท่านคือถ้าทำการล้างแล้วผมไม่ใช่ผมทดลองครับผมทำการล้างแล้ว แล้วมาให้ดูแล้วครับท่าน มันเงาผิดสังเกตครับสวยงามผิดสังเกตแล้วก็เห็นรอยบุบรอยบี้เต็มไปหมดเลยครับท่าน มันบางเหรียญมันก็ได้เอาไปใช้ต่อเลย มันใช้ที่จะ เอาไปใช้ต่อเลยครับบางเหรียญบางเหรียญก็เก็บได้ครับ มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านดูสิครับ สวยงามการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับจากด้านล่างครับนี่ครับไล่มานี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับแล้วก็ พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็มาไล่มาด้านหลังนี่ครับท่านโอ้โหสวยงามการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านเงาวับจับใจจริงๆนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้เห็นชัดเจนนะครับ ดูใกล้ไปเลยครับดูครับ นี่ครับต้องดูแบบนี้ก็เห็นชัดเจนนี่ครับ ขอบเฟืองสลับเลี่ยมรู้สึกว่าจะสมบูรณ์แบบมากครับท่านคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านดูครับก็เห็นรอยบุบรอยบี้ตามปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นครับท่านแต่ไม่ถึงกับเจอนะครับก็พอดีพอดีครับที่ ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวครับสำหรับปีพศนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นปีพศอะไรเดี๋ยวผมพลิกกลับไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่านดูสิครับสวยงามขนาดไหน สำหรับขอบเฟืองโอ้โหจุดนี้ครับเบอร์เลอร์เลยครับเนี่ยเห็นเต็มๆเลยครับใหญ่มากครับ สำหรับรอยบุบ อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยบุบลงมาทางนี้นะครับเห็นเลยครับชัดเจนเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ครับมาดูด้านหลังดีกว่าครับเพราะเป็นปีพศเลยนะครับ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิว สามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับท่านโอ้โหครับ สองห้าห้าสามนี่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเลยนะครับเนี่ย ราคาสูงมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้ครับผลิตน้อยมากเลยครับ สองห้าห้าสามนี่ครับโอ้โหครับใครมีโชคดีมากเลยนะครับสำหรับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่เห็นชัดเจนนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับชัดเจนนะครับทำไมเหรียญนี้มัวมัวยังไงครับผมครับ มองไม่ค่อยชัดเลยเนี่ยนี่ครับ สำหรับแม่น้ำเจ้าพระยานี่ดูสิครับเนี่ย จะล้นมีล้นแหล่อยู่แล้วครับสำหรับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะล้นมีล้นแหล่อยู่แล้วนะครับเนี่ย ต่ำลงมาอีกนิดและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี้สำหรับเหรียญนี้นะครับจุดขายมีจุดเดียวครับคือปีสองห้าห้าสามนี้แหละครับท่านเพราะเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากที่ปลายประกาศที่อยู่นะครับท่าน สองห้าห้าสามครับจุดเดียวจุดนี้ครับมีราคาที่สูงเกินต้านมากครับท่านแต่ใครมีอยู่อนาคต มีเงินใช้เหลือเฟือเลยครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหายากมากทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเอ้ยพูดผิดครับโทษทีนะครับท่านหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ ในระดับยูนซีนั้นก็อยู่ที่ละละห้าร้อยบาทเลยครับท่านโอ้โหครับห้าร้อยบาทเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยครับห้าร้อยบาทนี่เยอะพอสมควรนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี ถ้าใครมีนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่ครับสำคัญมากเลยครับสำคัญมากครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับนี่ถ้าใครมีเยอะเลยเยอะเลยนะครับสำหรับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามพระเศียรใหญ่พศนี้นะครับ